กอกปลอกไก่ ยั่วๆจ้า แล้วก็ปิ้งไก่บ้าน ปิ้งเองได้นี่พี่น้อง โอ้ย เผิงคือหลายแท้ มากินข้าวนำกันครับ พี่น้องทุกคน เขาแม่ ฟังเสียงกันนะ
เข้าจ้า เข้าของข่อยเขา
เขาอยู่บ่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าร้องเมืองแม่
รอบมึงนะ บ่เขาเลย
ดังอยู่บ่ มา
ดังอยู่ตัว
ดังบ่ดังละ หิวเขา
เขา
ทาตะหน่อยได้หิวเขา
บ่มีถ้วยใส่แก้วว่ะ มา
บ่เปรี้ยวบ่
บ่
มันก็แซ่บอยู่
จับน้ำเอา อาดเขาจนแห้งหมดสวัสดีเด้อครับพี่น้องมาทุกคนมากินข้าวนำกัน ได้ยินบ่ กอกลอกไก่ซาลากอกลอกไก่โอ้เผิงหลายพี่น้อง วิ่งหลาย ขอโทษขออภัยนำ มันกินหวาน
ปิ้งไก่ครึ่งหนึงเฮ็ดก็ ครึ่งหนึงปิ้ง
ผัก อ๋อเผิงคือหลายเลยพี่น้อง เฮ็ดไว้จน
อยู่ที่เที่ยง
บ่ฮอด เนื้อปาก
อืมบ่ได้กางมุ้งแล้วบ่
เพิ่งไรฮะ มันสิเข้าหน้าร้อนเพิ่งมันก็มาหากิน น้ำหวานน้ำนี่
แม่นอีหลีถ้าหน้าร้อน จักหน่อยนี่แฮ่งหลายกว่านี้
กินยอดมะม่วงสุกเนี่ย
บอกแล้วเดี๋ยวสิกินบักม่วง อ่างพี่น้องกัน
ม่วงสมติโอ้ยบักม่วงหน่อย
กินกับแจ่วแซ่บ
เฮ็ดแจ่วกะปิเฮ็ดแจ่วน้ำพริกมันหวาน
นัวๆ อ่างพี่น้องกันเมื่อวานนี่โอ้ย
เดี๋ยวพาไปซอย
บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง
บักม่วงหน่อย หากินยากเลยต้นกิน ผมก็ยังบักม่วงพันธุ์เนี่ย
มื้อเช้า ข้อยไปตลาดมื้อเช้า บ้านเจ้ามีบักม่วงน้อยบ่ซั่นข้อยว่ามีอยู่เป็นหยังเอามาขายข้อยแหน่ซั่นบ่ให้ข้อยไว้กินบ่ายโบกซั่นดอก
น้ำไห้น้ำหน้าบ่มีหรอก <coughs> ปลูกก็บ่ได้เด้อ นอกจากมันขึ้นเอง ปลูกสิปลูกได้อยู่ดอก แต่ว่ามันสิใหญ่ช้าเพราะว่าต้นมันนี่สิใหญ่
สูง
สูง ขนาดต้นอยู่หน้าจะหน่อยหนึ่ง
น้ำปลานวลน่ะ
หน้าบันนวลหน้างาน ปลูกตั้งแต่
มันเป็นตาเจ้าน้อยๆ
ปลูกตั้งแต่ น้องบีน้อยๆ
เออ
มันเป็นโพน
ว่าหันบ่
เราเพิ่นมา เฮ็ดเป็นไร่นา อืม ครับ
มื้อเช้า ไปตลาด ไปจองกล้วยเพิ่นไว้
อืม
เอาสองเที่ย
มื้ออะไรหรอ
ข้อยจองวันที่14
เพิ่นเอามาให้เด้อ
เฮาเข้าไปเอาอยู่ตลาด
อย่าลืมเด้อบอกเพิ่น
ข้อยบอกเพิ่นแล้วว่าเขา สองเที่ย แล้วก็บักอื้อ บักนัด
ไปซื้อใส่ ของบุญพระเวท
ต้องเอาชื่อเพิ่นไปนำ ชื่อคนถวายชื่อคนซื้อ มื้อนี้บ้านดอนแก้ว โอไปแล้ว พาลูกไปพุ้นค่ะ โอ้ย แล้วก็สิมาบ้านทบ
บ่ มันนี้วันที่9นึง
อาทิตย์หน้าบ้านทบ
เอาไปหาหมอเขาอยู่
เมื่อเช้าเขาก็เอานัดไปเพิ่น แม่นบ่ล่ะ ที่ 22 ตอนไหนก็หมอก็นัดอีก
เหี่ยวปากเหี่ยวคอ วันนั้นวันที่ 22บ่
21 ไปอีกแล้ว 21 ไป
21 ไปไหน
22 เอาไปกายภาพ
อ๋อ
22 หมอนัด
ส้มผักซื้อนำไอ้นกเอามื้อน่ะแซ่บ
แซ่บเนาะ มาขายอีก
มันเป็นก้านนะ ที่เราไปว่าคือเบิ่ง หึ เนื้อมันแท้
ต้องเนื้อเจ้าเขาเจ้า
มันเป็นก้านนะ
ก็อย่างเงี้ย
ก้านแล้วมันซอยออกงามๆนะ กินที่แรกคิดว่าสิบ่แซ่บ กินมึง เอ้า ส้มผักแซ่บตัวนี่วะ
งามเฮ็ด
ขอโทษขออภัยด้วยจังหน่อย เอาไว้ข้าเขา
บ่เป็นหยังหรอก ครับบ่
แซ่บอยู่
นี่นอนหลับเด้อพี่น้อง ว่าแต่หลับบางนึงนี่ บางพอที่มานี่ หาบักกระเด็นมันก่อน
คนหลายหลาย เข้า
แม่ไปหวานแห้งหลาย
พี่น้องอาจจะบ่เห็นว่ามันคืออีหยัง เพราะว่าแม่ว่าเฮ็ดไปเศร้า จวบจะหน่อยสิมา
มันมุนไปนำกันเบิด
ห้ามบ่ควรหรอก ไอ้เฮ็ดใหม่ๆกินเลย ครับ มันฮ้อนเนาะ
นี่ก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ แต่ว่าสีมันบ่นั่นเนาะ
ต้องปรุงลงใหม่ๆ
ปรุงลงใหม่ๆ สีงามเว้ย สดฮ้อนๆ เผ็ดจี๊ดจ๊าด เฮ็ดคือจั่งไก่ใต้น้ำเลยครับ
นี่แม่ใส่ขมิ้นไป
แกงใส่ขมิ้นสีสวย พวกเจ้าไปธนาคารคือหยัง
ซุมื้อเด้อดิ ไปยืนยันตัวตน
ใบยืนยันตัวตนบัตรคนจนพี่น้อง
มันมีไร่มีนาหลายๆเพิ่นก็บ่ได้ให้เด้อ
เพิ่งเฮ็ด เพิ่งได้เฮ็ด
ตะกี้มันเบิดเขต รอบที่ปานวันเฮ็ดน่ะ โอ้แซ่บ น้ำมันนัวดีป่ะ
บ่แม่นหรอก ตะกี้ไม่อยากไม่กินด้วย
เออ
<laughs> ซุมื้อ
เออสุก
โอ้ยว่าสุ
ซุมื้อ พอมีพอกิน
บ่แม่นพอมีพอกิน
กินนั่นน่ะ <laughs> ตะกี้ปานวลบอกไปเฮ็ดบ่ไปเฮ็ดเด้ ซุมื้อนี้ปานวลบ่ต้องบอกยาก ไปเฮ็ดก่อนเลา <laughs> ให้เฮ็ดก่อนปานวล เอาเพิ่นสิให้บ่ให้ไปเฮ็ด เบิดไปเฮ็ดไว้ก่อน
ให้เราตรวจสอบ
เพราะว่าเราบ่มีไร่มีนาบ่มี แซ่บเว้ย
มาก็ใส่สีเท่านั้นนะ
ผู้เฒ่าก็ไปเฮ็ด ผู้พาพ่อพาแม่ไปก็หลาย
ผู้เฒ่าห่อข้าวไปกินนะ บ้านเฮา
เขาเจ้าปูสาด ห่อข้าวไปกิน นั่งท่าคิว เพิ่นให้สิทธิ์เฮามาเฮาก็ใช้สิทธิ์ของเฮาเนาะพี่น้อง แซ่บบ่
อ่ะ
บ่เผ็ดมากบ่เผ็ดน้อยนะ
อืม
มึงหิวข้าวบ่ มึงหิวข้าวบ่ วันวันท่านได้กินข้าวบ่
กินแล้วแล้วกินแล้ว
เดี๋ยว
ก็กินผักนุ่งใหญ่นะก็กลับไป
ไปต่อธ.ก.ส.
น้ำ แซ่บฮะ
ไปต่อธ.ก.ส.อีกมั้งเหรอ
ไปที่ไหน
ไปเปิดบัญชีไหม
เอาเปิดหันเลยอ่ะ
เอาเหรอ
พวกพวกยังไกลพวกยัง ลูกใดพวกยังไกล
ไปนั้นจะพาไปเปิดธ.ก.ส.ค่ะ
ไม่ไหล ขึ้นไปข้างบนธ.ก.ส.ธนาคารกรุงไทยเลยเหรอ
เขาบอกให้ขึ้นไปข้างบนบ่
อืม ไปผูกพร้อมเพย์ ไปเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์
หรือเขาใส่แต่ธนาคารนี่บ่
สงสัยว่ะ กับธนาคารรัฐของรัฐ
ใส่แต่ของรัฐ
อืม
มีออมสิน ธ.ก.ส.แล้วก็อันนี้ เจ้าต้องไปเปิดใหม่ได้ล่ะเฒ่า
เออ
มันใช้บ่ได้
เขาบอกไป
เปิด500จะมีเงินบ่
นั่นบอก
อืมเพราะว่าของข่อยมันกรุงไทยเด้
กับแม่นอยู่เออคอยวานอยู่เขาไปเสียบมึงเขาว่า พี่ต้องไปเปิดบัญชีนะคะ
บ่มี ต้องไปผูกพร้อมเพย์
เปิดบัญชีแล้วผูกพร้อมเพย์ข้างบนเลยค่ะ พวกไกลพวกไปไหลเขาไปเปิดอยู่เป็น
เออ แม่นเพราะว่า อันเขาบอกอีพ่อของอีพ่อมีธ.ก.ส.บ่ให้อีพ่อไปธ.ก.ส.ให้ไปเปิดผูกพร้อมเพย์
อืม เออ
เขาเอาแต่ของรัฐ
แมน ออมสินจังซี่
อืมแล้วมีออมสินบ่
ออมสินก็มีอยู่เด้อ
อืมเอามาเขาจะผูกให้
เด้อ
อืม เอาไฟล์มา
แต่ว่าสมุดบัญชีจักอยู่ไส
เลขบัญชีมีอยู่บ่
อืม
โอ้ ไปเปิดนี่ละไปเปิดกรุงไทยนี่
อืม งั้นพร้อมเพย์นี่ผูกบัญชีธนาคารไหนก็ได้บ่
เขาให้ใช้ธนาคารใดแค่นั้นแหละ ของบีออมสินน่ะบีก็ได้
ได้เด้อ
อืม ของข่อยกับกรุงไทยข่อยก็ได้
อ๋อกรุงไทยเขาเฮ็ดนะ
อืมแล้วก็ธ.ก.ส.
เออ
เจ้าไปเปิดเลย
บ่เปิดหรอก
เฮ็ดจั่งใด
ธนาคารออมสินเขาก็มี
เจ้าหาเลขบัญชีมาให้ข่อยข่อยสิเฮ็ดให้
โอ้ย
อืม กินไก่ไหม
ไผว่าย่างไก่บ่งาม ครับ ส่วนหน่อยย่างงาม
มันข่อยบ่ทันได้เบิดอยู่ กินแต่หมู่บ้าน เอากระดูกไปหมาก่อน การเขา
แม่จะไปเอาปลาอยู่บ่
ไปเอาสิคะ ต้อยพาไปอยู่บ่
ไป ลูกตื่นแล้ว ปานวนมากเหรอ
โอ้ ปานวนมาก คุณลุงใดมากเหรอ
เดี๋ยวปลามาขายก่อน ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ